ขอแจ้งโยมนิดนึงเนาะเพราะว่าเมื่อกี้ ได้วันนี้จะมีการเณรที่จะให้ธรรมะญาติโยมในภาคเช้า หลังจากฉันเช้าเสร็จแล้วก็จะลงมาเตรียมพร้อม สำหรับผู้ปกครองท่านไหนที่มาในภาคเช้าก็ลงชื่อกับ คุณโยมไว้เจ้าหน้าที่ไว้ คืออย่างนี้นะปีนี้หลวงพ่อท่านเมตตานะหลวงพ่อพระราชยนกวีซึ่งท่านดูแลทั้งหมดทั้งโครงการเลยท่านเมตตาว่า ลูกๆบางคนเนี่ยที่เตรียมเทศแล้วแต่เนื่องด้วยว่า อันนี้เป็นที่พระอาจารย์เองเพราะว่าพระอาจารย์ไม่ถนัดภาษาอังกฤษ เขียนภาษาไทยให้อ่านลูกศิษย์บอก <laughs> อ่านไม่ออกนะ หลวงพ่อท่านก็เลยเมตตาว่าให้ลูกพูดตามความรู้สึก แต่ว่ามีทุกขั้นตอนการเทศทุกอย่างนะโยมนะ ลูกนี้ก็จะโยมก็เตรียมอาราธนาธรรมอยู่แล้วลูกนี้ก็จะขึ้นตั้งนะโม5ชั้นที่หลวงพ่อท่านเมตตาบอกไว้แต่เสร็จแล้วก็จะได้ กราบคารวะหลวงพ่อทุกรูปก็จะพูดเหมือนกันหมดขั้นเขาเรียกว่าขั้นนำ แล้วก็จะ พูดแล้วก็จะแนะนำตัวสักเล็กน้อยเสร็จแล้วในเนื้อหาก็จะ ให้สามเณรพูดสดให้ธรรมะกับญาติโยมส่วนสามเณรที่เขียนบันทึกไว้แล้วหลวงพ่อท่านก็เมตตาว่าเอาตามที่เขียนเมื่อเช้าลองซ้อมแล้วประมาณ สามเณรที่จะขึ้นรูปแรกนี่เขาขอขึ้นเอง คือสามเณรข้าวโอ๊ตนะวันนี้ก็ได้รับความเมตตาจากหลวงพ่ออีกก็คือสามเณร เขาเรียกว่า สามเณรรูปแรกเนี่ยจะเป็นสามเณรเก่าจะขึ้นเทศให้ดูเป็นตัวอย่างก่อน สามเณรเก่าหรือเตรียมไว้รูปหนึ่งขึ้นเทศสามเณรรูปแรกสามเณรข้าวโอ๊ตผู้ปกครองมาหรือยังเนาะ ข้าวโอ๊ตนี่ผู้ปกครองมารอแล้วก็แสดงว่าจะเป็นสามเณรรูปที่สองนะ ต่อจากสามเณรเก่า รูปที่สามวันนี้เขาขอเองเหมือนกัน รูปที่สามสามเณร ลีธงผู้ปกครองมายังสามเณรลีธง เขาขอเป็นรูปที่สองต่อจากข้าวโอ๊ต รูปที่สามเนี่ย รู้สึกว่าจะเป็นสามเณร อะไรนะรูปที่สาม ภูมิใจในรูปที่สี่นะใช่ไหม ผู้ปกครองเองภูมิใจมาหรือยังเองภูมิใจจะขอเป็นรูปที่สี่ ส่วนผู้ปกครองท่านไหนมาแล้วก็ เขียนชื่อบอกนะที่เหลือนะก็ถ้ามาแล้วก็จะให้สามเณรลงเช้าแต่ถ้ายังไม่มาตอนเช้าก็เหลือตอนบ่ายอีก นะโยมนะเช้าได้เท่าไหร่ก็เท่านั้น นะปีนี้หลวงพ่อท่านเมตตาให้ลูกๆเวลาเราให้ธรรมะก็เหมือนที่เราฝึกไว้เมื่อคืนนะ ให้ตามที่ลูก ให้ตามที่ลูกคิดแล้วก็เอารู้สึกความสดเลยนะโยมนะ ได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นนะโยมนะปีนี้หลวงพ่อท่านเมตตามากเพราะว่า ถือว่าเป็นที่พระอาจารย์เองเพราะว่าพระอาจารย์สอน ภาษาอังกฤษไม่ได้ก็นั่งฟังอยู่ก็ไม่รู้เรื่องเมื่อวานเมื่อเช้าก็ลองสอบดูก็ฟังไปแล้วแปลยังไม่ออกเลยนะแต่ว่าสามเณรตั้งใจมากนะเมื่อเช้านี่สามเณรลีธงนะ เอาเป็นคนแรกเลยซ้อมเป็นคนแรกเลยสามเณรลีธงใส่เลย ส่วนสามเณรรูปอื่นๆอย่างเช่นสามเณรไบรท์สามเณรอะไรเนี่ยเขาก็เรียนรู้คือสองอย่างที่เขาได้แน่ๆแหละขึ้นธรรมาสน์ คือตั้งนะโมห้า อย่างแรกนะตั้งนะโมห้าอย่างสุดท้ายก็คือให้พรนะเรื่องหาสัพพีที่เขาให้ทุกวันอยู่แล้วที่หลวงพ่อพาสวดมนต์อย่างสามเณรบางรูปเนี่ยเขาอาจจะพูดเรื่องเกี่ยวกับเขาสวดมนต์ อย่างเช่นเขาตื่นขึ้นมาสวดมนต์มีเขาเรียกว่า เกี่ยวกับเรื่องนี้บางรูปเขาจะพูดเรื่องที่หลวงพ่อท่านเมตตาให้ไปวัดต่างๆเนี่ย ก็จะเป็นบางรูปเขาก็หาเรื่องที่จะให้ธรรมะญาติโยมอันนี้ก็ชื่นชมญาติโยมนะ ญาติโยมก็ไปทานข้าวได้เลยนะโยมนะ ไม่ต้องห่วงลูกเณรนะลูกเณรก็จะฉันเสร็จแล้วก็จะไปเตรียมพร้อมข้างบน อาจจะเดินพรโยมไปทานข้าวนะโยมนะพ่อพระโอ๊ตก็เป็นบรรยากาศนะวันนี้นะโยมนะฟังเทศจากลูกเณร เอาเท่าที่มานี่แหละใครมาก็แจ้งชื่อนะ เณรบางรูปพ่อทำไมมาเช้าจังเลย <laughs> เณรไปเห็นผู้ปกครองมาอย่างเณรไปเตรียมนะเณรไปนะ อาจจะเดินพรผู้ปกครองทานข้าวนะ ให้สบายสบายนะเมื่อคืนก็คิดว่าไม่สบายรูปหนึ่งก็คือ พอให้เทศแล้วเครียด แต่ก็เลยบอกว่าอ้าวอย่างไม่ได้จริงลูกก็ขึ้นไป ตั้งนะโมแล้วก็พูดความรู้สึกแล้วก็ให้พรนายกโลกนะเพราะว่าบางคนไม่ได้จริงนะเอาตามนั้นนะโยมนะ นินวินเข้ามาแล้วนะนินวินนะเตรียมนะนินวินนะ